เพราะฉะนั้น Asset Allocation เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเป็น ของซึ่งเอาไปได้ สวรรค์สมบัติหรือถ้าใครมีปัญญาก็เป็นนิพพานสมบัติไปใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
แล้วที่เหลือเนี่ยเอามาเล่นในการลงทุน สัก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เอามาลงในบิตคอยน์ในทองคำในอะไรพวกนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไปลงในหุ้นแบบที่เป็นยั่งยืนระยะยาว
ค่ะ
นะ สองเปอร์เซ็นต์ ไปลงใน System Trade ที่เป็นระบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปลงใน Speculation เราก็รู้นี่นะว่าศัตรูของการลงทุนเนี่ยที่ว่ามีเจ้ามีเจ้าอะไรไม่ใช่หรอก
ค่ะ
โลภอ่ะ ใครถามล่ะนักลงทุนแบบไหน ขั้นไหนขนาดไหนแต่ลองสมมุติมาก่อน
เอาเป็นคนรุ่นใหม่ก่อน เพิ่งจะเริ่มอยากจะสร้างความมั่งคั่ง อยากจะมีชีวิตที่อยู่รอดแล้วก็สำเร็จในยุคนี้
สิ่งที่จะเตือนคือว่า ไปดูก่อนไอ้คนเก่งๆอ่ะ เช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เขากำไรเท่าไหร่เพราะมี performance ให้ดูเนี่ยเปิดเผย แล้วเธอกะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ หนึ่งเด้งสองเด้งเหรอ ข้อที่หนึ่งเธอบ้า
ตอนนี้คือถ้าเป็นการจัดสรรเวลท์ของคุณลุงนะคะ คุณลุงมีสัดส่วนของสินทรัพย์นะคะในพอร์ต สินทรัพย์อะไรบ้าง และคือแต่ละส่วนเนี่ยจัดสรรเท่าไหร่
บอกไว้เดี๋ยวก็มาตามตามตามลุงหมดเลยสิ
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องเออต้องอย่าฟังไว้เฉยๆอย่าตามมากนะ
นี่ก็หวังจะตามคุณลุงนี่แหละ ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบุญ เก็บเอาไว้เป็นบุญ ที่เหลือจะเอาอะไรไปทำไม ลุงอายุมากแล้วลุงเคยไปงานศพคนเยอะ นะ ลุงไม่ให้เขาเอาอะไรไปเลย เขาเอาเหรียญบาทยัดไว้ในปากยังคาบไปไม่ได้เลย นะลุงดูแล้วก็ คำจริงๆใช้คำว่าทุเรศอะแต่มันไม่ไม่ไม่เหมาะก็เลยเปลี่ยนเป็นคำว่าสงสาร โถทำงานแทบตาย นะทำงานแทบตาย นะมีอยู่ปีที่แล้วมีภรรยาของคุณธนินท์เจียรวนนท์ตาย ตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยคุณธนินท์ก็ไปเยี่ยมไปปลอบประโยน อยู่ด้วยกันอีกสักสิบปีนะแม่นะอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก เขาก็ไปตามเรื่องของเขาอะแล้วเขาเอาอะไรไปล่ะเอาบุญเอาบาปไปแล้วเงินที่มีจนจะนับไม่ไหวเนี่ยเอาไปได้ไหม ขอสินสมรสแบ่งมาครึ่งได้ไหมฉันจะเอาไปด้วยไม่ได้ได้คิดกันบ้างไหม เพราะฉะนั้น Asset Allocation เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเป็น ของซึ่งเอาไปได้ สวรรค์สมบัติหรือถ้าใครมีปัญญาก็เป็นนิพพานสมบัติไปใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
แล้วที่เหลือเนี่ยเอามาเล่นในการลงทุน นะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะ
เอาสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เอามาลงในบิตคอยน์ในทองคำในอะไรพวกนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไปลงในหุ้นแบบที่เป็นยั่งยืนระยะยาว
ค่ะ
นะ สองเปอร์เซ็นต์ ไปลงใน System Trade ที่เป็นระบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปลงใน Speculation รวมแล้วสี่บัญชีเนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นสี่ Account ไม่ปนกันเราบริหารแต่ละ Account เหมือนเราซื้อหุ้น บริษัท ขายเหล็กบริษัทเสริมสวยบริษัทค้ายาบริษัทเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องมีสี่บัญชี ปัจจุบันพวกเราเป็นไงเล่นนู่นเล่นตรงนี้ต้องหลายอย่างเห็นไหมหนึ่งบัญชี
ปนกันหมด
เละเทะ ยังโชคดีนะ ที่มันรวมแล้วแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบุญก็ยังรอดตัวได้
ค่ะ
แต่ถ้าคนเนี่ยเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญแล้วเอามาเล่นมาแค่ที่เก้าสิบสิโอ้โหน่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วง นั่นก็เตือนสติเอาไว้ว่า unit ของ wealth เนี่ยไม่ได้เป็นเงินบาท ควรจะเป็นบิตคอยน์หรือทองคำ และสิ่งที่มีค่าเนี่ยต่อชีวิตเนี่ย ควรจะเป็นบุญ นะ ก็เตือนสติพวกเรานักลงทุนกันเอาไว้
มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักที่เราจะมองว่าชีวิตที่ต้องทำอยู่นะคะทั้งทำงานทั้งลงทุนเราต้องการกำไรเราต้องการที่จะมีชีวิตรอดแต่อีกด้านหนึ่งเรื่องของบุญเรื่องของการสั่งสมสิ่งที่เป็นบารมีต่างๆนะคะก็อาจจะต้องใช้วิธีของการปล่อยวางมันมันเดินควบคู่กันไปยังไงคะคุณลุงให้ให้สมดุลแบบที่คุณลุงทำได้ค่ะคือบุญเราก็สั่งสมนะคะส่วนที่เป็น เงินกำไรหรือว่าการสร้างความมั่งคั่งทางโลกมันก็ทำให้ไปได้ดีด้วยโดยที่เราไม่ละมาซะก่อนแล้วก็คือหันมาอยู่ปลีกวิเวกแล้ว
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ก็เอาสองทางทางโลกทางธรรมคู่กันนะทำงานให้เต็มที่ แล้วกันเงินไว้นิดหนึ่งทำบุญ เงินซึ่งไม่เสียดายมันน้อยมากเหลือเกิน เหมือนอย่างชมรมเนี่ยทำบุญด้วยกัน ไม่เกินร้อยแปดบาทนะเออทำนองนั้นนะก็เอาตัวเลขขึ้นมาอันนี้ไม่มีอะไรคือให้คนเห็นได้ได้ฉุกคิดว่าบุญไม่ต้องทำมากหรอกขอให้มีปัญญาเนี่ยผลมันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเอง เราทำบุญเนี่ยเริ่มต้นจากทำบุญทำทานเนี่ยก็ไป สงเคราะห์คนก็อะไรเขา นะห้าบาทสิบบาทนี่มันดูแล้วมันไม่เข้าเรื่องเอาไปทำบุญกับลุงดีกว่าร้อยแปดบาทเออได้เป็นเรื่องเป็นราวเห็นสร้างโบสถ์สร้างวิหารเลย ทำไปเนี่ยเดี๋ยวนี้พอประกาศงานบุญขึ้นมาเนี่ย ขาเก่าๆเนี่ยพรึบเข้ามาทันทีเลย
แป๊บเดียวเต็มแล้ว
เออเห็นไหม
ค่ะ
มันเกิดมันเกิดผล
ค่ะ
มันเพิ่มขึ้นมา ไอ้ผลอันเนี้ยแต่แต่ละคนมันจะเพิ่มขึ้นเองเรื่อยๆในตัวของเขา เพราะเขาปรารถนาความสุขความสบายใจที่เกิดขึ้นจากการทำบุญ ที่ประกอบด้วยปัญญานะ เขาหยุดไม่ได้หรอกความโลภเนี่ยเขาจะค้นหาว่าบุญนั้นเนี่ยทำยังไงมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเห็นไหม ในที่สุดเนี่ยคนฉลาดทั้งนั้นเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันยิ่งใหญ่ขึ้นไม่ใช่เพราะจำนวนเงิน ถ้าเงินร้อยแปดบาทเนี่ยได้มาอย่างบริสุทธิ์ทูลหัวทูลทำบุญ หรือเงินสองแสนบาทเอาเงินจากบัญชีม้า ไปทำบุญ <laughs> นะไม่ได้กระทบใครก็นะเห็นไหมว่ามันมีความสุขต่างกันเห็นไหมเริ่มมีปัญญาแล้ว ว่าเงินต้องบริสุทธิ์เห็นไหม เนี่ยเออดีเว้ยเงินเราบริสุทธิ์นะทานกัมมังนะนิพพานปัจจโยโหตุทานของเราอันนี้นะบริสุทธิ์ดีแล้วหนอ ขอให้มีผลไปสู่นิพพานเลยเนี่ยเอาความบริสุทธิ์ของของวัตถุนะเป็นหลักไม่ใช่จำนวนว่ากี่บาทกี่บาทเริ่มฉลาดเริ่มประกอบด้วยปัญญา
ค่ะ
ต่อไปก็เฮ้ย มากกว่านี้มีไหมปัญญา ผู้ให้ทาน ต้องมีศีล ถ้าไม่มีศีลมันไม่ป่วยป่วยการนะเราเป็นคนขี้เมาไปฆ่าคนเขาเลยมาให้ทานมันเสแสร้งนั้นน่ะ ก็ต้องไปรับศีลก่อน เหมือนจะทำบุญให้ทานกับวัดเนี่ยท่านให้รับศีลก่อนเห็นไหม แล้วผู้ให้ทานต้องมีศีล
ค่ะ
ทานเนี่ยมันสูงขึ้นอันนี้เข้าใจยากหน่อยแต่พอทำทำไปเฮ้ยมันจริงว่ะ อันนี้สูงมากขึ้นมันชื่นใจเราต้องมีศีลนะ
อืม ค่ะ
เห็นไหมสูงขึ้นอีก มากกว่านี้มีไหมมีผู้รับต้องมีศีลด้วยไม่ใช่ไปให้ไอ้ขี้เมา ต้องให้นาบุญ เห็นไหม แม้กระทั่งอะไรที่พระเยซูสอนเนี่ยหว่านเมล็ดพืชไปบนหินมันไม่งอก บนดินดีเท่านั้นมันถึงจะงอกเห็นไหม
ผู้รับก็มีผล
เออต้องมีเป็นเนื้อนาบุญมันถึงจะเกิดผล
ค่ะ
เออเห็นไหมได้ความรู้มากขึ้นละตกลงบุญเนี่ยได้ความรู้เรื่อยๆในที่สุดก็เอาเอามากกว่านี้อีกอ่า เอางั้นทำบุญทำทานกับพระ ที่ปฏิบัติสิพระป่าถึงได้แหมคนชอบกันนะเอามากกว่านั้นอีกเอาพระที่เป็นพระโสดาบันสิ สกิทาคามี
ค่ะ
อนาคามีพระอรหันต์โอ้โหชื่นใจ นะที่ไปใส่บาตรพระอุปคุตกันนะ
ค่ะ
ที่เป็นอรหันต์หวังว่าจะรวยนะชื่นใจดีกว่านั้นมีไหมก็ไปเป็นพระปัจเจกพุทธะ
ค่ะ
ดีกว่านั้นล่ะไปเป็นพระพุทธเจ้า สูงกว่านั้นมีอีกไหมก็เป็นสังฆทาน สูงกว่าสังฆทานล่ะก็ให้เป็นธรรมทาน เอาสูงกว่าธรรมทานอีกก็เป็นความไม่มีภัยเรียกว่าอภัยทาน ไม่มีภัยยังไงคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหกไม่มึนเมาเนี่ยไม่มีภัยต่อใครก็เลย เห็นว่าบุญเนี่ยพอแผ่ไปถึงสูงสุดเนี่ยไม่รู้ตัวหรอกมันกลายเป็นศีล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่ามีประโยชน์ยังไงมันกลายเป็นผู้ทรงศีลในที่สุด แล้วศีลที่มาเกิดจากบุญเนี่ยอยากให้มาโดยเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยไม่ต้องรักษามันเป็นเอง มันเป็นเองมันเป็นมาจากข้างในเห็นไหม เพราะอานิสงส์มันเยอะ นะจากบุญหรือจากทานเนี่ย มันไปเต็มเปี่ยมทำให้เกิดศีล ในทำนองเดียวกันศีลเนี่ยมาเต็มเปี่ยมไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่การบำเพ็ญการไปเข้าข้อสิบวันกันไปวันที่เขาเรียกเนคขมมะ
ค่ะ
เนคขมมะเมื่อเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยมันจะไปกลายเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเนี่ยพูดไปมันเป็นขั้นเป็นตอนไปไม่รู้จบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไปคู่กันหาหากินกำไรเราคู่เป็นบุญเล็กๆของเราเนี่ยร้อยแปดบาทไปด้วยมันจะโกรใหญ่ขึ้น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 
ค่ะ
ไปเป็นศีลไปเป็นเนคขมมะไปเป็นปัญญาไปเป็นวิริยะไปเป็นขันติไปเป็นสัจจะไปเป็นอธิษฐานไปเป็นเมตตาไปเป็นอุเบกขา
อืม ครบสิบบารมี
บารมีสิบ มันครบเห็นไหม
ค่ะ
มันครบเลยเคยเห็นคำได้ยินแต่คำนี้เขาว่าตั้งสัจจะอธิษฐาน
ค่ะ
ไม่ใช่อธิษฐานเฉยๆไม่มีผล ต้องมีสัจจะนำหน้านี่มันมาจากบารมีสิบนี่มันเกิดผลจากบุญเล็กๆเนี่ยแล้วข้างนี้ล่ะที่ทำหากินไปเนี่ย ส่วนมากเจ๊ง <laughs> ขาดทุน เพราะทำไปสองทางอย่างน้อยยังมีอันนี้ให้ชื่นใจในสวรรค์
ค่ะ อืม
แต่พอเรารู้จักพออะไรไปมาความสงบเกิดขึ้นทางนี้ให้เริ่มมีกำไรตามนะ เห็นไหม ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นจะเอารวยเลยมันต้องเริ่มจากทาน ไม่ใช่เริ่มต้นจะเอาบุญใหญ่ๆเลยมันต้องเริ่มจากเมตตาจากทานบารมีเล็กๆนะมันเป็นเหตุเป็นผลค่อยๆไป
ค่ะ
นั้นลงทุนก็เหมือนกันลงไปเถอะไม่มีใครว่าอะไรแต่เตือนสติว่ามีอันนี้ด้วยนะ อย่างน้อยเอาติดตัวไปได้ตอนตายหน่อยนึงก็ยังดีแล้วต่อไปมันจะมากเองอ่ะ ทุกคน นะแต่ถ้าให้บอกมากแต่แรกไม่มีใครเอา <laughs> ก็เอาแค่นี้เอาร้อยบาทแค่นี้
นี่ก็เลยเป็นสาเหตุหรือเปล่าคะคุณลุงที่ทางฉลก ดอท คอม เนี่ยคือสอนลูกศิษย์นี้ได้ค่ะว่าสอนเรื่องของธรรมะเรื่องของการควบคุมความโลภความกลัวคู่กันไปด้วย
แล้วแต่คนที่มาถามนะถามถ้าอย่างในการลงทุนเนี่ย เราก็รู้นี่นะว่าศัตรูของการลงทุนเนี่ยที่ว่ามีเจ้ามีเจ้าแล้วไม่ใช่หรอก
ค่ะ
โลภอ่ะ ความโลภกับความกลัวเท่านั้นเนี่ยนี่คือศัตรูสำคัญการลงทุน ถ้าอยากรู้ก็พูดให้ ก็มันมีสัญญาณจะซื้อไม่ซื้อเพราะอะไรเพราะกลัวใช่ไหมล่ะ มันสูงแล้วกลัวพอกลัวก็เลยไม่ซื้อพอมันขึ้นต่อก็อะไรไอ้ โฟโม่ อะ fear of missing out เข้ามา
ค่ะ
ทำให้ต้องช้อนซื้อที่ราคาสูง พอซื้อที่ราคาสูงปั๊บเนี่ยกำไรนิดเดียวเทคละ ขาดทุนทนได้แต่กำไรนิดเดียวเทคละพอเทคปั๊บ position หมดปั๊บมันขึ้นต่อก็ช้อนซื้อใหม่ที่ top การติดดอยก็เริ่มต้น เห็นไหมมันมาเป็น cycle เนี่ยพอติดดอยก็ลงมาแล้วขึ้นติดดอยใหม่อย่างเงี้ย ก็ชี้เห็นว่าไม่มีอะไรหรอกความโลภของเธอ ความโลภกับความกลัวมา อยากแก้ไหมถ้าอยากแก้ต้องรู้จักก่อนเขาคือใคร เราจะทำสงครามเนี่ยกับคนนี้คนนี้คนนี้ต้องรู้ว่าเขาคือใคร ถ้าไม่รู้จะไปรบเขาได้ยังไงล่ะ แล้วเรารู้จักกันไหมความโลภเนี่ยคือใครคืออะไร แล้วความโลภเนี่ยมันมาพร้อมกับอะไรเพราะอะไรเหตุเป็นยังไงเราไม่ค่อยสนใจกันเลยอ่ะ มันก็เลยสู้กับความโลภแพ้ทุกทีเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าเขาคืออะไร พอเริ่มรู้แล้วอ๋อมันมากับนะอิจฉาริษยาอะไรมัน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 กองทัพมาเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเออใช่เว้ย เหมือนหนังจีนน่ะฮ่องเต้เสด็จแล้วมาคนเดียวไหม ไม่ใช่อ่ะสมุนมาเพียบเลยนี่เหมือนกันความโลภเนี่ยเขาก็มาพร้อมบริวารเขาเพียบเลย แล้วเริ่มต้นจะทำลายความโลภเลย ไม่มีทางคุณต้องเจาะก่อน ตัวเล็กๆเหมือนเล่นหมากรุกอะกินขุนให้ได้ก่อนนะแล้วเข้ามานี่ทีหลัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องรู้เลยนะความโลภคืออะไรแล้วไปเจาะจุดอ่อนของความโลภเขา แล้วในที่สุดไอ้ตัวใหญ่หนีไม่พ้นอะ แต่ถ้าไม่รู้อะไรเลยจะไปสู้ไอ้ตัวใหญ่อยู่เรื่อยๆเนี่ยหนึ่งไม่รู้จะไปสู้เขาไง สองตัวใหญ่จะไปกินเขาได้ยังไงมันต้องเล่นตัวเล็ก เนี่ยปัญญาถึงได้สอนพวกเราไงบอกว่าอยากเทรดให้ได้กำไรนะ รู้จักความโลภกับความกลัวซะ พอรู้จักแล้วเนี่ยมันก็ต่อสู้เขาได้ ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ดูเป็นเรื่องของ mindset คือเป็นหนึ่งในวิธีคิดในการลงทุนให้สำเร็จ
ถูกต้อง ให้รู้จักเขาซะ นะฮะจะได้
ค่ะ
handle เขาได้
คือถ้ากลั่นกรองออกมาเป็นข้อแนะนำนะคะกับลูกๆหลานๆคุณลุงมีคำแนะนำถึงนักลงทุนรุ่นใหม่ยังไงคะ
เอาขั้นแรก ใครถามก่อนเพราะมันตอบไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใครถามล่ะนักลงทุนแบบไหน ขั้นไหนขนาดไหนจะลองสมมุติมาก่อน จะได้ตอบได้
สมมติว่าเป็นนักลงทุนที่ เอาเป็นคนรุ่นใหม่ก่อนเพิ่งจะเริ่มอยากจะสร้างความมั่งคั่งอยากจะมีชีวิตที่อยู่รอดแล้วก็สำเร็จในยุคนี้
โอเค คนรุ่นใหม่
ค่ะ
มีความรู้ นะ อ่านหนังสือออกรู้เรื่องรู้ราวสิ่งที่จะเตือนคือว่า
ค่ะ
ไปดูก่อนไอ้คนเก่งๆอ่ะ เช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เขากำไรเท่าไหร่ผมมี performance ให้ดูเนี่ยเปิดเผย ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาล่มเนี่ยใช้อิทธิพลการเมืองมาช่วยด้วยซ้ำเห็นไหมถ้าไม่มีอิทธิพลการเมืองมาช่วยเนี่ย อาจจะไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นนะเก่งที่สุดในโลกแล้ว แล้วเธอกะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ หนึ่งเด้งสองเด้งเหรอ ข้อที่หนึ่งเธอบ้า แก้ความบ้าก่อน สำหรับคนที่คนรุ่นใหม่
ค่ะ
เห็นไหม คนเก่งๆมันได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบ อ่ะ มีครบทุกอย่างอ่ะ ทำงานเป็นทีมมีทุกอย่างแล้วเราเป็นใคร ทำความเห็นให้ตรงก่อนว่าเฮ้ย เราขอเป็นคนพอๆกับเก่งที่สุดในโลกได้ไหม แปลว่าอะไร เอากำไรสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ระบบซึ่งสร้างกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่พอมี แต่ระบบซึ่งสร้างกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี มันมีแต่ระบบฟลุกชั่วคราว เพราะฉะนั้นจบมาใหม่เริ่มทำงานใหม่ๆอยากจะหาเงินใหม่ๆ กระตุกซะหน่อยว่าเฮ้ยอย่าเพ้อฝัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาวะ ไม่เอาก็ไม่ต้องเข้ามา ถ้าเข้ามาต้องยอมรับว่าได้แค่นี้ สูงกว่านี้ไม่มี สูงกว่านี้มันชั่วคราวแล้วพาเจ๊งเจ๊งหมดทีหลัง โอเคไหมเป็นคำตอบนะสำหรับคนคนนี้เห็นไหมมันแล้วแต่ว่าใครถาม
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะลองเปลี่ยนคนถามมาสิคำตอบจะเปลี่ยนไป
เป็นคนที่ลงทุนมาแล้วระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะมีความรู้มาแล้วก็คิดว่าศึกษามาระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังถึงทางตันอยู่เลย ยังไปไหนได้ไม่ไกล
โอเค อันนี้ก็กลางคนละอายุสักห้าสิบลงทุนไปเยอะแล้ว
สี่สิบห้าสิบ
นะ เวลาคุณทำธุรกิจเนี่ย นะ คุณต้องมีระบบบัญชีใช่ไหม <laughs> ลงบัญชีแล้วมีผู้ตรวจบัญชีใช่ไหมมีหลักเกณฑ์ต่างๆนานานะ คุณมาเล่นหุ้นอันนี้ส่วนบัญชีคุณสักยี่สิบล้านกลางคนเนี่ย คุณมีระบบบัญชีปะ มีผู้ตรวจบัญชีปะ คุณ analyze บัญชีปะอะไรไหมคุณไม่มีเลยอ่ะ แล้วคุณลงทุนได้ยังไง คุณลงทุนในธุรกิจ ยี่สิบล้านเนี่ย เฮ้ยผู้ประชุมผู้ถือหุ้นก็ไม่มีบริกรสนธิก็ไม่มี นะนักบัญชีเนี่ยต้องจบปริญญาตรีนะก็บังคับนะ
ค่ะ
ผู้ตรวจอีกนะ นะแล้วถ้ามีเงินกู้แบงก์มาคุมอีกนะไม่ให้ใช้เงินผิดประเภทเห็นไหม คุณมีอะไรสักนิดหนึ่งไหม ไม่มี แล้วคนรุ่นนี้นะบอกว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่า ไปตั้งระบบให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
ถ้าคุณจะเล่นแบบระบบเดิมก็ได้แต่ขอให้ เงินน้อยๆหน่อยได้ไหมสักสี่บาทห้าสิบได้ไหมเพราะคุณเจ๊งแน่ตรงนี้ ใช่ไหมเห็นไหมคำตอบไม่เหมือนกันเห็นไหม
ค่ะ
แล้วแต่ว่าผู้ถามเป็นใคร
ผู้ถามชุดสุดท้ายอาจจะเป็นวัยที่เป็นระดับผู้ใหญ่ละนะคะ แล้วก็ก็เชื่อว่า อยากมีชีวิตแบบนี้คือเท่าที่มองเห็นนะคะ คือมีการลงทุนก็สำเร็จ มีครอบครัวที่มีความสุข แล้วก็ดูเหมือนว่ามีการวางวิถีชีวิตในอนาคตที่ค่อนข้างสุขสงบแล้วนะคะ บางคนบอกว่าใช้ชีวิตมาจนถึงเกษียณแล้ว ยังมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้า ปลายทางที่ชัดเจนว่าจะเป็นยังไง หรือใช้ชีวิตหลังเกษียณ ซึ่งวิทยาการอาจจะทำให้เราได้อยู่นาน แต่เราไม่แน่ใจว่าเรามีเงิน <laughs> จะอยู่ไปถึงในช่วงของหลังจากนี้หรือเปล่านะคะ คุณลุงแนะนำยังไงคะ รุ่นใหญ่แล้ว
ก็เป็นรุ่นใหญ่ที่มีสมองด้วยนะคือคือไม่โง่นะก็ดูว่า
ค่ะ
เราจะ ที่ลงทุนหลังเกษียณด้วยอะไรด้วยอยู่ได้นะ แปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะลงทุนเป็นอาชีพ ทำเงิน ไม่ใช่การเล่นหุ้นอีกต่อไป เป็นการลงทุนเอาพูดถึงหุ้นอย่างเดียวก่อนนะ
ค่ะ
นี่คือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ใช่การเล่นหุ้น ยากไหมตัวเนี้ย เพราะมันเล่นหุ้นกันทั้งนั้นเนี่ยเลิกเล่นได้ไหม
ยากแล้ว ค่ะ
ก็คุณจะเอาจริงเนี่ย เมื่อเอาจริงก็เอาจริงได้ไหมเลิกเล่น ถ้าคุณเล่นคุณก็ต้องจ่ายตังค่าเล่นถูกแล้ว เอาจริงนะ ถ้าเอาจริงปั๊บเนี่ยคุณต้องมีบัญชี ต่างๆนานาให้เป็นเรื่องเป็นราว บัญชีของ long term strategy เป็นอย่างนี้ บัญชีของ medium term เป็นอย่างนี้บัญชีของ short term เป็นอย่างนี้ มันปนกันไม่ได้ เพราะหลักการมันต่างกัน บัญชี speculation ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมปนกันละเจ๊งแน่นอนเพราะบางทีบัญชีนี้ขายแต่บัญชีนี้ซื้ออย่างเงี้ยก็ต้องเข้าใจ ว่ามันคนละบัญชีกันต้องบริหาร ต้องมีระบบบัญชีซึ่งบริหารได้ เพราะคุณจะเอาเป็นอาชีพแล้วไม่ใช่เรื่องเล่น พอระบบบัญชีที่บริหารได้แล้วก็มาดูวิธีการเทรด ต้องรู้ว่าคุณเสี่ยงได้เท่าไหร่ สมมุติว่า คุณจะซื้อหุ้นตัวเนี้ยหรือทองคำหรืออะไรนะซื้อกี่ตังค์อะสมมติตัวเลขตัวหนึ่งสิอะอะไรก็ได้ลองสมมติเล่นเล่นดูอะอะกี่ตังค์ลองตอบเลยสิ
ซื้อสัก หนึ่งแสน
หนึ่งแสน ลุงก็จะถามกลับทำไมเหมือนหนึ่งแสนอธิบายสิ มาจากไหนตัวเลขเนี่ย มาจากเงินซึ่งคุณเสี่ยงได้ นะหนึ่งแสนแล้วเสี่ยงได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินทั้งหมด
อืม
เป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินซึ่งเหลือส่วน ส่วนหนึ่งให้ลูกให้เมียเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหรือยังรวมอยู่เนี่ย define ให้เสร็จก่อนเห็นไหมคุณต้องไป define ว่าคุณมีค่าเท่าไหร่ self worth เท่าไหร่บำนาญเท่าไหร่ นะแล้วเอาลงมาเท่าไหร่แล้วตอนคุณแก่คุณต้องการให้ลูกให้เมียเดือนละเท่าไหร่ที่เหลือเนี่ยแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์มาเอามาลงทุนตรงนี้ ไม่ใช่หนึ่งแสนลอยๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยคุณต้องมีเหตุมีผลเป็นเรื่องเป็นราวและลงทุนเป็นธุรกิจ ไม่ใช่เล่นหุ้น อ่ะสมมติเข้าใจแล้วอ่ะเข้าใจแล้วคราวนี้ก็เริ่มซื้อหุ้นตัวนี้ ซื้อได้เท่าไหร่ ก็ดูสิคุณเสี่ยงได้เท่าไหร่สมมุติว่าคุณเสี่ยงได้แสนหนึ่งแบ่งเป็นหุ้นสักร้อยตัว ตัวหนึ่งเนี่ย ก็ยอมเจ๊งได้พันหนึ่ง หุ้นตัวนี้เนี่ย คุณมีสัญญาณซื้อที่ ที่ห้าสิบบาท ส่วน stop loss เนี่ยอยู่ที่สี่สิบบาท แปลว่า risk ของการพินาศสันตโลเนี่ยสิบบาท
ค่ะ
สิบบาทแต่คุณมีพันหนึ่งใช่ไหมก็แปลว่าคุณซื้อได้ร้อยหุ้น ซื้อสองร้อยไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่า over trade คุณต้องมีวิธีคำนวณ position size ของคุณว่ามาจาก risk แบบนี้หรือมาจากอะไรมีหลายวิธี ตรงได้ position size ได้จุด stop loss take profit ที่ไหน ถ้าไม่มีการกำหนดแน่นอนเนี่ยพอมันขึ้นปั๊บพอลงว่าเฮ้ยเฮ้ยออกก่อนมันมันเป็นอารมณ์สมด ก็ต้อง take profit ให้เป็นระบบ ระบบก็ตั้งเอาเองแล้วแต่ที่ทดมีการทดสอบระบบมีความรู้แหละ และที่มันเข้าท่าที่สุดคือเป็นระบบตามสเกลของ Fibonacci ขึ้นไป แบ่งเป็นห้าไม้อะไรก็ว่าไป เมื่อถึงเวลาก็ take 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 ไม่มีอารมณ์มาปน มันก็เป็นธุรกิจเลย ถ้าเจ๊งเจ๊งแค่เนี้ยที่คำนวณว่ารับได้ ถ้าไม่เจ๊งโอ้โหห้าไม้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยยังไงก็ชนะ แต่ที่มันแพ้เพราะอะไรเจ๊งแค่นี้เฮ้ยยืดได้อีกเฮ้ยหดได้อีกมันไม่เป็นเรื่องอ่ะพอมีกำไรแค่นี้ออกละ
ค่ะ
เห็นไหม มันพังหมดอ่ะ
ระบบต้อง
ส่วนสำหรับผู้ที่เข้ามาในลักษณะนี้มีความรู้แล้วโตแล้วเคยเจ๊งแล้วมาแล้วอะไรแล้วเนี่ยทำให้เป็นระบบซะ
แม่นยำ
ขอให้เข้าใจว่า mindset สำคัญที่สุดรองลงมา money management คุณซื้อได้เท่าไหร่ รองลงมาถึงเป็นฝีมือในการเทรด ไม่ใช่เอาฝีมือในการเทรดเป็นตัวหลัก ไม่สำคัญนะเพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้จะยาวหน่อยและยากหน่อย
ค่ะ
นะเพราะเนี่ยมันขึ้นกับว่าผู้ถามเป็นใคร การสอนมันถึงยากอะ บางทีมันต้องสอนทั้งหมด นะแต่ถ้าตัวต่อตัวเนี่ยตอบได้ตรงเป้าไปเลย ถ้าเป็นเศรษฐีมาล่ะ นะจะแนะนำยังไง
ค่ะ
ก็แนะนำว่าไปทำบุญเถอะ เราจะเอาอะไรกันดี
<laughs> เป็นเศรษฐีมานี่ง่ายที่สุด
เออ
ไม่ต้องคิดเรื่องหาเงินแล้วไปทำบุญเถอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
สร้าง อริยทรัพย์เอาไว้
วันก่อนวันก่อนผมไปพูดที่
ค่ะ
สมาคมของพวกหมอเขา
ค่ะ
หมอจุฬาศิริราชรามาเลยเขาจัดที่ไหนจำไม่ได้แล้วมันเป็น shopping center ใหญ่มากริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยเลยแต่เขาบอกว่าเป็นของ เป็นของกลุ่มเจริญโภคภัณฑ์ คือลงทุนโอ้โหเห็นแล้วเป็นหมื่นหมื่นล้าน
อืม ค่ะ
นะแต่ที่เห็นคืออะไร รวยให้ตายก็หยุดไม่ได้ ก็ต้องทำทำลงทุนต่อเลยต่อ แทนที่จะไปนั่งผูกเปลยวนใต้ต้นไม้สบายๆต้องบริหารนี่เห็นไหม คนเราถึงรวยที่สุดก็เถอะในที่สุดหยุดไม่ได้อะความพอไม่มี นะ จะไปสอนให้ถึงเรื่องความพอเลยโอ้อันนี้อันนี้สอนยากที่สุดนะแต่เห็นชัดเลยว่ามนุษย์เนี่ย ถ้าไม่ได้รับการแนะนำเตือนสติให้ถูกต้องเนี่ย ชีวิตมันเหนื่อย มันไม่รู้จัก คำว่าพออยู่ตรงไหน นะเนี่ยไปไปที่อนนุนน่ะอาจจะไอคอนสยามได้ชื่อคุ้นๆเนี่ยมันโก้เหลือเกิน ลุงไปถึงลุงก็โอ๊ยเฮ้ยที่อังกฤษไม่มีนะขนาดเนี้ย
ค่ะ
ที่นิวยอร์กก็ไม่มีนะเฮ้ยเราเจริญกว่าเขาแล้วเหรอเนี่ย
อลังการยิ่งกว่าประเทศพัฒนาแล้ว
เออเออ ใช่หมออื่นก็บอกว่า
ระดับโลกซะอีก
ลุงที่สยามก็ใหญ่นะ
ค่ะ
เราโหไม่เคยรู้เรื่องนะ เมื่อก่อนในสมัยเราเนี่ยไทยไดมารูก็โก้แล้ว
ค่ะ ห้างแรกเลยนะคุณลุง
โลกมันเปลี่ยนมาเออ
ค่ะ แล้วคุณลุงเองล่ะคะมาถึงปัจจุบันนะคะคือถ้าคนมองมาคุณลุงมีครบทุกอย่างแล้วนะคะคุณลุงมีเป้าหมายอะไรในชีวิตช่วงที่เหลือหลังจากนี้อีกหรือเปล่าที่ตั้งใจอยากจะทำนะคะ
มันก็อยู่ไปมันวันนะให้มันมีประโยชน์เท่านั้นเองอ่ะก็พิจารณาว่าเออมีประโยชน์กับตัวเราเองมีประโยชน์กับคนอื่นเขาก็คิดแค่นั้นนะฮะแล้วก็ทำไป นะ รอ พูดไปแล้วมันก็ มันเหมือนคนขี้โม้อ่ะคือก็รอวันตายแล้วเองอายุเจ็ดสิบแปด ใช่ไหมมันก็ใกล้ตายแล้วสิรอวันตาย รอว่าเออเมื่อวันตายมาถึงก็เหมือนกับ เหมือนรอรับเงินเดือน
อืม
รอรับโบนัสอ่ะ
ค่ะที่ได้สั่งสมมา
เออ นะช่วงที่รอก็มีความสุข เมื่อถึงเวลาเขาจ่ายมาก็มีความสุข นะ
ดูเหมือนว่าไม่ได้มองความตายเป็นเรื่องน่ากลัวเลยนะคะ
มันตายอยู่ทุกขณะจิตอยู่แล้วอ่ะ มนุษย์นี่มันตายทุกขณะจิต
ค่ะ
รูปเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ไม่มีอะไรเป็นของเก่าเลยนะ นึกถึงตอนเกิดมาเนี่ยไม่มีเซลล์เดิมเลยนะเปลี่ยนหมดนั่นแหละมันตายมาตลอด
อืมจริงๆเราเผชิญกับมันอยู่ทุกลมหายใจ
นะ ทุกขณะจิต
ค่ะ
ตายตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็พอมองเห็นว่าถ้าเรายืนตรงนี้ ก้าวต่อไปมันก็เป็นตรงนี้
ค่ะ
ก้าวต่อไปก็เป็นตรงนี้ก็ดูที่เรายืนเนี่ย ถ้าได้ยืนในที่ที่เราเลวก้าวต่อไปมันก็เลว ใช่ไหมแนวโน้มเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็เราสร้างสมมาพอสมควรแล้วเนี่ย ก้าวต่อไปก็คงเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่มีอะไรกังวลถูกไหม นะ ก็ถามก็ไม่รู้จะตอบยังไงมันก็ไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะ ลูกก็ให้ความรู้เขาเต็มที่แล้วอย่างนี้นะเขาช่วยตัวเองได้แล้วนะไม่มีอะไร เหลืออีกแล้วนะ นะก็เป็นแต่ การรอคอยที่มีความสุขนั่นเอง
ฟังแล้วอิ่มใจมากๆเลยนะคะเราอาจจะไม่ได้ต้องมาคุยกันเลยว่า คุณลุงนี้มีสินทรัพย์เท่าไหร่อนาคตอยากยิ่งใหญ่อีกขนาดไหนเพราะว่าคือ คุณลุง น่าจะทราบแล้ว
ลุงไม่สร้างไอคอนสยามหรอกไม่สร้างหรอกไม่เอา
ว่าเส้นทาง <laughs> เส้นทางในอนาคตทั้งในชีวิตนี้แล้วก็หลังจากชีวิตนี้คุณลุง
เออ
วางแผนเอาไว้เต็มที่หมดแล้ว
ก็ตั้งใจไว้นะแต่เป็นวางแผนเพราะมันวางแผนระหว่างชีวิตคงคงยากตั้งใจเอาไว้ว่าอะไรที่มีประโยชน์ก็จะทำส่วนความปรารถนาเนี่ยปรารถนาอะไรเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก็เอาไปได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไป แต่ตั้งใจเลยว่าจะทำนั้นไปเรื่อย ไม่ได้แปลว่าจะทำอะไรได้มากนะ
ค่ะ
เพราะเราก็บอกเรามีแค่นี้ นะเท่าที่ทำได้ นะไม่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 ทุกข์ใจ
แค่ไม่ทุกข์จริงๆแล้วก็ก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่แล้วเนาะ <laughs> เอาจริงๆแล้ว
อืม เออ
ค่ะคือจริงๆต้องขอบคุณคุณลุงนะเพราะคุณลุงก็ให้ความรู้กับวงการการลงทุนไทยมามากนะคะลูกศิษย์คุณลุงนี่มีหลายพันคนแล้วก็จริงๆหลายคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็เป็นอาจารย์อีกทีนะคะก็บางทีก็เป็นลูกศิษย์คุณลุงนี่แหละนะคะแล้วก็ได้ความรู้หลายเรื่องทั้งเรื่องของการเทรดการสร้างความมั่งคั่งในการใช้ชีวิตแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่เราจะวาง ชีวิตวางวิธีคิดยังไงให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสมดุลนะคะทั้งเรื่องของทางโลกด้วยทางธรรมด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะที่สละเวลาพูดคุยค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม ยินดีครับ ยินดีครับ